บินนั่น
อืมนั่งนั่งนั่ง กินนั่งไปกินแม่ ก็อยากกินนี่เจ้าก็กินแม่เพชรเจ้าก็กินป้าดลูกเคยกินข้าวปุ้นหมดทุกคนสองคนบ้านนี้
แซ่บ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 
พอจะมาพาไปเอาบุญง่ายเถอะเนาะบ้านนี้ไปเอาบุญบ้านไหนจะได้กินข้าวปุ้นละบ้านนี้
แต่บุญบ้านใดเพิ่นไปหาข้าวปุ้นให้กินทีละ
อืม อืมอืมอืม
น้ำก่อน
เอ้ยเก่งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมากลูก เฮ้ยจะได้แข็งแรงลูกกินแล้วแข็งแรงมากเลยอืม แข็งแรงเลย เออโอเค
กินไหมกัน
อืม กินจ้ากินกินยายกินด้วย อืม อืมขอบคุณค่ะให้ยายรุนกินด้วยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วกินหลายแล้ว
ชุมไข่ ไข่หมด แต่ดี
หนูเช็ดมือหรือยังคะ
แต่ดี
เช็ดมือยัง
ไม่กิน
กินน้ำเปล่าไหม กินน้ำไหมคะ แม่เอาให้ กินเลยค่ะ
เออไอ กินข้าวด้วยลูก
อร่อยไหมลูก อ๋อ
พ่อกับยายย่อนบักม่วงใบโบกนี่นะเอา
เก่งแต่ว่า
เอา
ไม่กิน
เอาเอานี่ข้าวด้วย
หนูกินข้าวข้าวเหนียวด้วยลูก
ไม่เอา
ไม่เหนียว
ชั่วโมง
กินแต่มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวไหม
หวานหวานไหม
ไหม
หวานเปรี้ยวไหม
หวาน
อ่ะกินเลยกินเลยกินเลย อืม
พอกินไหม
กินพ่อ
พ่อกินไหม
อันนี้ไงเดี๋ยวพ่อก็กินชนกันเลย
อืม ชนกับพ่อเลย
สองขวบแก้มแดงครึ่งยุ่งหอนๆพลอย ยายเอายางดีดด้วยนี่ ตับเลยนะให้เจ็บเลยนะจะได้จำเอาเปล่า
ทำไม
ถ้าไม่เอาก็อย่ากัดนะห้ามกัดเล็บนะ โอเคไหม
ดูตา
<laughs> ขอโทษจ้ะ เห็นไหนพี่น้องอืม สองขวบนี่ดิ